หนึ่งสมันตาจักกับวาเลสุอัตราคัดฉันตุเทวตาสัตธรรมังภูมิราชสุนันตุสัตขโมคทังสเคตาเมจะรเปคิริสิขารตะเตจันตลิเควิมาเนทีเประเถจะคาเมตะรุวะนักขะเน เขหวัตุมหิเขเตปุมมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสเบยักขันธภาพระนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวระระชัดังสาทะโวเมีสุนันตุธรรมสวนากาโลอยัมพันตา ธรรมะสัวนาคาโลอายมพัทันตาธรรมะสัวนกาโลอายมพัท ah ันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธรรมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินณที่มีสารนังอัญงพุทโธมีสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิ่มีหตุ สัพพทานัตที่มีสาระนังอันยังธรรมโมมีสาระนังวรังอเตนัสัจวัตเชนะสโสที่มีโหตุสัพพทานัตที่มีสาระนังอันยังสังโฆมีสาระนังวรังอเตนะสัจวัตเชนะสโสที่มีโหตุสัพพทาเอบัมมีสุตังเอกังสมยังภะควาสเกสุวิหารติกะปิละวัตุสมิง มหาวันีมหาตาพิขุสังเคสัตถังสัตทิงปัญจะมาเตหิพิขุสเตหิสัพเทเหิวะอรหันเตหิทัสหิจโลกทาตูหิเทวตาเยผู้เยยะนะสันนิปติตาโหติภะกวันตังทัดสนายะพิภุสังคันจะอะทะโขจะตุนนังสุทธาวาจากักายกานังเทวานังเอตาทะโหสิอ ยังโขปะขวาสเกสุวิหารติกะปิลวัตทุสมิงมะมะหาวันนมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมัดเทหิภิขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทสสหิจะโลกาตูหิเทะวะตาเยพุยเนะสันนิปตาตาโหติ ะขวันตังทัสนายยิกีุสังคันจะยานน,นนะไมยามปิเยนะปะกวาเตนุประสังกเมยะยามะอุปประสังกบิตวาปะกวาโตสันติเกปัดเจกะกัฐาภาสรยยาติอะตะโ้าขตาทีวะาตาสยยะทะปินามะทละวา ปุริโสสัมมิตชิตังวาพาหังปภาษาเรยะปะสาริตังวาพาสังสัมมิตเชยยะอวะมีวะสุตตาวาเสสุเทวิสุอันตราหิตาภะกอมโตปุรโตปาตุระหังสุอัตคุวตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะอุสัมมันตังอัตังสุอิสัมันตังอิ กาเทวตาภควัตโตสันติเกอิกมังคาทังอาพาสิมหาจาชมโยปวัตสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสม,มยังทักกิตาเยวะอัปปราจิต,ตสังคันติอะตะโคอัปปราเทวตาภควัตโตสันติเกอิกมังคาทังอาพาสิตัตระพิกาว สัมาทหังจิตตังอัตอนโนโอุทุกะมะกันงสุสารธีวันิตาดิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอัตโคอัปราเทวตาภะกวะโตสันติเกอ,อิมังคาทังอาคาสิเจตวาลีคังเจตวาประลีคังอินทขีลัง โอหัจ,จะมะนีชาติจะรันติสุทาวิมะนาจากกุมะตาสุทันตาสุส,ส,สุนาคาติอัฏฐโขอ,อาปาร,ราเทวตาปะกอบโตสันติเกอิมังคาทั้งอภพาสิเยเจจิพุทงังสารังคตาเสนะเตขบิสันติอัปตายะภูมิงปะหายะมาดุสังที ทังเทวกายังปะริปูเรนสันติติอะตะโกปะกาวาพิคูมามันเตหิเยปุเยนะพิคเวทะทะักษสุโลกะธาตูสุเทวตาสันนิปปติตาโหติตัทะ,ะากตังทัศนายะพิขุสังคัญจะเยปิพิกคเวอเหสุ อัตตมัตทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปะติตาอหิสุเฉยธาปิไมหังเอตารหิเยปิเตปิกเวภะวิตสันติอะนาคตะมัตทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตะปะระ มาเยวเทวตาสันนิปะติตาพวิถันติเสยยธาติไมหังเอตระหิอาจิกสามิพิกขวเวเทวกายานังนามานิกิตติิสามิพิกขวเวเทวกายานังนามานิเท,ทศสามิพิกขวเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกลงกะมะนาสิกโรทะพะ สาสิตสมีติเอวามพันเตติโคเตพิคุปปะาวะโตปัญจัโสสุงพรวะเอตตะตะโวจะสิโลกะมนุตกัตสัมกัตสามิยะตะพุมมมาตะถาจิตาเยสิตาคิริกับพระรังปะหิตตับตาสมาหิตาปุกถูสีหาวะสัตรีนาโลมะหังสาธิสังคุนโลโอทะตตะมะ นะัสาสุทธาวิตปสันนะันะนาะนะวิลาพยโยปัญจสเตินตะวานะน้กะปิยว,วัตถวีตตูอันตยิสัทธาสวิสาว,ก,สาวกีสาสนิีระตีเท,ท,ทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิกโวเตจะอาตับปะมะกะรุงสุตตะวาพุทธส,ส,ส,ทสัสสาสนาตสัปาตุระหุญา,านังอัต มนันิสาน,สนงสะะาสังภัจา,า,า,านังอปิเกสัตะบัตทักษุงสหัสังอัตสัตติงสัตังเอกสหัสสานังอะมนุสสามนัตมัตสุงอะปิเกนันตมัตทักุงทิสาสาพบบาัพเพปุถาอหุงตันจะสัพพังอภินยายะวะคีคิตตวานะจักขุม,มาตโตอามันตยิสถาสะวกเกสี สาสนีรติเท,ท,ทวกายาอภิกันตาเตวิชาทะภิกขวเย <c oughs> มหังกิตตะยิจามิหิกิราหิอาลุบุปปโซสัตธะสหัส,าส,าหาสะวะยักขาภูม,มากะปิลวัะวาอิทิมันโตจุติมันโตว,วันวันโตยัสัตถิโนโอทมานาอภิจามิภิกุนังสมัมยติงวันังชะ จะสหัสสาเหวะมะตายะขานานตตะวานิโยอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตถิโนุทมานาอติกาบุญภิกุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสละสะสหัสสายะขานานตตะวานิโยอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตถิโนุทมานาอติกาบุญภิกุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตาญาขานาณตะวันมิโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตญาสัจิโนุทัมานาอภิการงุพิกุนังสามิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุนลสาบิเวสานังปิญโยนางสาตาสหัสสังยาขานังปะยรูปสะติกุมพิโรราชาคหะคหิโกโสปาคะสามิติงวนัง ปุริมัญจะติสังราชาทะตรัตโธปสาสติขันธพานาังอธิปติมหาราชายะสัจโสบุดตาปิตจัสสภะโบอินทนาหมามหัตถลาอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยศสัจโนุธมานาอธิกามุงภิกนังสงมิติงวะนังทักขินันจาติทิสังราชาวิลุนโหตาปสาสติกุลพันตานัง อาทิปติมหาราชายะสัตจิสโสปุตตาปิตัสสะหะโบอินทนามามหาพลาอิติมันโตจุติมันโตว,วันวันกุญญสัจจิโนโลธมานาปิกามุงพิกุนังไสมิติงวะนังปัจจิมันจาติสังราชาวิรูปรโขประสาสตินาคานังอาทิปติมหาราชายะสัจจิสโสปุตตาปิตัสสะหะโบอินทมานาอะ มะาภลาอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโนโุธมานาอะติกาบุงพิกุนังสันยติงวนังปุตตารันจัติสังราชากุเวโรตับภาษาสติยขานังอาธิปติมหาราชายะสัตติโสปุตตาปิตตัสสะพหาโู อินมานมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันโนวันโตยสัตชิโนโอธามนาอภิกามุงพิคุณังสมิติงวนัง <c oughs> ปุริมาทิสังตะทะตารัตโทะทักขิเนนะวิลุหะโกปัติเมน,นะวิรูปโขกุเวโรุตตะรังทิสังจัตตารูเตมหาราชาสามันตาจัตุโรทิสาน ทัตถันละมานาอัตถังสุเววะวะนีกาปิลวัฏทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะกาสะถามายาภเทนตุเวเตนตุวิทูจะวิตุโตสหจันทโนกะกามเสโทจะกินนุขันฑุนินิขันฑุจะปะนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะ มาตาลิจินตเสนโนจักขันทัป,ปูนาโลราชาจนโนสภูอาคูป,ปัญจกสิโคเจวติมพรุสุริยวัชชา,าเอเตจันเรจาราชาโนขันทภาสหราชุกิโมท่านมานาอาภิกามุงพิคุณังสสงิติงวะนัง อาตากูนาคษานาคาเวสาลาสหปัญชากากรรมพลัสสตาราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาตาถาตารัตถาจะอาคูนาคายะสาัตถินโนเอราวันโดมหานาโคโสปาคา,าสันติงวะนังเยนาคราเจสหาสหะรันติพิพาติชาปิกิ วิสุทธะจักครูเวหาสยาเตวะนะมามัชปัตตาคิตราสุปัญญาอิติเตสนามังอะพยันตะฐานาคราชานามาสีสุปันนาโตวเขมะมะกาสิปุทโสัญหาหิวาจาหิปุปัดหายนตานาคาสุปัญญาสารณะมากังสุปุททางจิตตาวะชีระหัตเทนะสมุทังอสุราติสิสตาภาตาโร วาสวัสตเซเตอิทิมันตตยะสัจจินุกะละกัญชามหาพิสมาอาสุราธานเวขสาษาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหาจะตันจะปะพระนิพุตตานาังสเฮเวโรจนามะกาสังในหิตตวาพระลิงเสนังราหุผัตทะมุปาขนุขบุงสะมโย ทานิพันพ์ผัดทันเตภิกขุนังสมีติงว่านังปูจะตถีวาปัทวีเจเตโูว,วาโยจะทถาขบุงวารุณาวารุณทีโวโสโมโจะกยักษส,ส,สาหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายะสัตจินโนทศเสตทศาสาธกา,ายาสเพนานาตาัตะวนิโยอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโต เนิาสาจจโนโอธมานาอภิกาบนคี่คุณนางสสนติจิงแลนังเบลนตูจเทว่าสหดีจะหสาสมาจะทุเวยม,มาจันฐานสูปสีตาเทวาจันทะมาคูปุคตาสูยิยสูปนิสาเทวาสุรยิยะมาคูปุรัก,กิตานักขันตานิปุรัก,กิตาวาอาคูมันทะพลาหากาวะ วสูนังวาสวูเโสโตสโกปากะปุรินตโทสะทเสตตัสสาทากายาสเพนานนตะวันโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัจสิโนโอธมานาอภิกามุงทิกขุนังสนันติงวะนังอัถาคูสหภูเทวาชละมคิขิสิขาิวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพภะนิทาสิโน วะรุณาสหาธรรมจะอัจจุตาจะเนสกาสูเลยยะรูจิราอาคูอาคูวาสวะวานันิสินทะเสเตทัสาทากายาสเพนานตตะวันยโยอทิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตะยะสัจิินโอทมานาอติกามุงพิกุนังสศมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา กิตถาปทูสิกาอาคูอาคูปะมโนปทูสิกาอาทาคูหะระโยเทวายเจจโลหิตตวาสิโนปะปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัจสิโนตเสตทตัสสาทากายาสเพนานตตะวันโยอิทิมันตูจุติมันตูวันวันตูยะสัจสิโนอุมาณะอภิกาบงที่คุณนังสส่ติงวันัง สุกากรุมหาอารุณาอาคูเวนณะสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักเนสถามตาอารักชามิสกาจัยะสัตสิโนทะยะทนายังอาคาปะจุณโนโยติสาอาภิวัตสติทะเสตีทะสาธากา กายาสเทนานัตตะวนิโยอิทิมันโตจุติมันโตวันโนมันโตยะสัตติโนโอทัมนาอภิการบุงทิกคูนังสังติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากันตกาจะยะสัตติโนลำผิดตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาทาคูปะระมิติ มิตาตเสธเทตสาทากายาสเพน,นาหนตตะวณิโยอิติมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยัสัตถินโนอุทมานาอภิกาบุงพิคุนังสมีติงบันันสัตถิเตเท,ะท,ะทะวะดิกายาสเพนาหนตตะวณิโยนาหนะมันวิยเยนะอาคันฉุนเยจันยีสัติสาสาหาปะปะหุตชาต ติมักคีลังโอะติน,นะมนาสวังทะเขโมคตารังนาคังจันทังวะอะสษิตาติติตังสุพราม,มาปะระมัตโตจะปุตตาอิธิมันโตสหะสนังกุมารุติดโจจจสจะจะโสปะคาสันติงวะนังสหัตสภรม,มโลกานัง <c oughs> มหาพรหม,มาทิ ติทติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสสัจสุทศิทะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจามัดคตุอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจสะสเพาพิกันเตสินเทเทเวสธรรม,มเกมาระเสนาอภาิกามิปัญปัญสากกัต กันหัสสะมันตินังอีทัหันหะหะทัพันทะัทะราเคนะพันธมัตตุสะมันตาปริวารีธะวาโวุน <c oughs> บุญจิตาโกจินังอิอตัถะ,ะ <c oughs> มหาเสนโนกันหะเสนังอเปสยจิปานิยานาตาละมาหัดจะสรังกัตวานภพวรังยถาปา วุตสกูลเมขธะนัยันัตสาเวจิกูตถาโสปจุธาวัตติสังกทูอัสยังวเสตันจะสับพังอภินายะวักจิตตวานะจักกุมาตตโตอามันตะยิสถาสาวเกศาสนีระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานธาพิกาวเตจะอาตัปปะมะ กะรุงสุตวาพุทธสะสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลโลมัมปิอินชะยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายยะสสัชโนโมทันติสหพูเตหิสาวเกเต,เตชะมีสุตาติ